หยุดก่อนจะเลื่อนไปไหน มีร้านเติม Robux แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีผมขอแนะนำ LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ทั้งระบบกลุ่มและระบบ ID Pass เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆอีกด้วย ดีขนาดนี้ต้องมาใช้แล้วป่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาประมาณตี 1ของประเทศไทยนะ ซึ่งตอนนี้ Pet Simulator อัปเดต โอเค มีอะไรเข้ามา มี Merchant เอ้ย มี Merchant เข้ามา ขอดูหน่อยสิ Merchant มี gift เอามาให้ Merchant แลดูเฉยๆนะ ในความคิดผมนะตอนนี้นะ
Okay.
รู้สึกเฉยๆมากเลย มันเป็นตัวแบบธรรมดานะ ไม่ใช่ตัวนี้ โอเค ตอนนี้เป็น Happy New Year นะเพื่อนๆ โอเค แล้วก็จะได้ gift อันนี้ drop มาเรื่อยๆนะ หรือเปล่า ใช่ไหมหรือยังไงเอ่ย มันจะ drop ให้ผมเรื่อยๆไหมหรือว่า drop แค่คนละอันนะทุกคน อ๋อคูณ1 on drop นะเพื่อนๆ แค่ประมาณ1อันแล้วก็ตัวเรากำลังเต้นอยู่ แค่นี้ใช่ไหมครับ หรือว่าจะมีอย่างอื่นอีก อันนี้ก็จะเป็นสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตปีใหม่นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจอยู่ในช่วงเวลาประมาณตี 1เนาะ ก็ขอให้ทุกคนได้รู้ด้วยเลยแล้วกันเพราะผมเนี่ยอาจอยู่ในช่วงเวลาประมาณตี 1โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมได้มาคือจริงๆแล้วเนี่ยผมน่าจะต้อง on รหัสเยอะกว่านี้นะ แต่ผมไม่ได้ on รหัสเยอะนะ ผม on มาแค่ ID เดียว ผม on แค่ ID เดียว โอเค ก็คือ ID หลักของผม เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่งตู้นี้ได้เป็นอันนี้มา โอกาสได้ตัวฮิวอยู่ที่ 0.5% โอเค โอกาสได้เป็ดอยู่ที่ 80% หมาอยู่ที่ 15% แล้วก็เหมือนช้างอยู่ที่ 4.5 โอเค เดี๋ยวเรามาซื้อกันดูดีกว่า เอ้ยไม่ใช่เรามาเปิดกันดีกว่า ผมคิดว่าผมคงไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่า โอเค เราได้ตัวระดับ 80% เลยนั่นเองนะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราลองโนเพชรกันดูดีกว่า แล้วเราลองใส่ตัวนั้นมาที่ตัวใหม่นะที่เราเพิ่งได้มา ไหนเอ่ยตัวใหม่ ตัวใหม่อยู่ไหน นี่ไงเจอละ โอเค ซึ่งตัวใหม่ที่ผมได้มาจะเป็นตัวนี้นั่นเอง นี่เป็น Exclusive ตัวใหม่เลย ไหนมีอะไรอีกไหมอะตอนนี้มันก็คือ drop แล้วมันก็เหมือนจะไม่มีอะไรอีกแล้วใช่ไหม ทุกคนก็เหมือนจะได้เป็น Exclusive ธรรมดานั่นเพื่อน Exclusive ธรรมดา เหมือนจะไม่มีใครได้ฮิวนะเพื่อนๆนะ ใช่ เหมือนจะยังไม่มีใครได้ตัวฮิวนะเพื่อนๆ ก็เหมือนแทบจะทุกคนเนี่ยก็น่าจะได้เป็นตัวแค่ตัวระดับธรรมดากันนะเพื่อนๆ เนี่ยผมก็ยังปล่อยอยู่เฉยๆ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่เนี่ยไอ้พวกปืนแบบนี้หายยังไงครับเพื่อนๆ ผมอยากรู้มากเลย ผมยังไม่เห็นเลยนะปืนตัวไหน อ๋อนี่หรือเปล่า อ๋อนี่เหรอ ยิงปืนใหญ่ ปิ้วปิ้ว แต่ตัวผมมันเต้นแบบนี้เมื่อไหร่มันจะเลิกเต้นวะเนี่ย ปิ้ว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 โอเค มีคนขายถุงอยู่เล็กน้อย เดี๋ยวเราดูนิดหนึ่งซิ มีคนขายอะไรบ้างในเซิร์ฟเวอร์นี้ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ เซิร์ฟเวอร์นี้ยังถือว่าเฉยๆอยู่ อ่ะ ก็ สำหรับอัปเดตปีใหม่เนี่ย ผมคิดว่าก็น่าจะมีประมาณนี้นะเพื่อนๆดีมีประมาณนี้ไม่น่าจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้แล้ว เดี๋ยวเราลองเข้าเซิร์ฟเวอร์ trade เซิร์ฟอื่นดูดีกว่า โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมได้เข้าลองมานั่งดูตรงอัปเดตนะครับผมเหมือนกับว่าตรงทางด้านของไข่ที่จะมีการ drop มาเนี่ย จะมีการ drop อยู่ทั้งหมดประมาณ 3 เวลานะ เป็นการอัพแบบให้ฟรีนะเพื่อน3เวลาไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ 12 PM 4 PM 8 PM ใช่ไหมแล้วก็ 11 PM ทำไมมันมี 4 เวลา ก็เป็นเวลาของ CST อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเป็นเวลาช่วง CST นี่คือของเวลาของ Time Zone ของประเทศอะไรนะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆเห็นปะ ก็ถ้าดูจากภาพก็คงจะเป็นประมาณนี้ว่าเหลือกี่นาทีเดี๋ยวมันจะมีแบบว่าแจกของอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้เป็น achievement นะ 2023 นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ผมได้ไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี ปืนใหญ่ Firework Cannon ที่ผมยิงเมื่อกี้เล็กน้อยนะเพื่อนแล้วก็มีคูณ 2 กับ coin event คูณ 2 ให้นะ แล้วก็มี New Exclusive Titanic Egg นั่นเอง โอ้โห อยากได้ยังเลย โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาใน Trading Plaza อีกรอบหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เหมือนจะเป็นการแบบว่า เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วก็นี่ไงเพื่อนๆ อีกประมาณ 3 ชั่วโมงประมาณ 4 ชั่วโมงประมาณนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็สามารถรับ gift ได้อีกแล้ว ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าผมเนี่ย เอารหัสผมเนี่ย AFK ค้างไว้เนี่ย ก็จะสามารถได้รับ gift นั่นเองนะ โอเค แต่ผมคิดว่าผมอาจจะไม่ได้เอารหัส AFK ไว้หรอก เพราะว่าโอกาสที่เปิดไปแล้วเราจะได้สัตว์เลี้ยงระดับฮิวเนี่ย ค่อนข้างจะยากมากเลยนั่นเองนะเพื่อนๆ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับผมก็เป็นคลิปที่แบบว่ามาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะ ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยแล้วอันนี้ก็โอเค อันนี้พี่เอกนะ โอเค ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ ขอร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับผม ไปละ สวัสดีครับ